ื่อตอนเด็กๆกูเคยถามแม่กูว่าชื่อกูแปลว่าอะไรแม่กูตอบว่าไงรู้ปะแม่กูตอบว่าชื่อกูแปลว่าท้องฟ้าตอนแรกกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชื่อกูถึงแปลว่าท้องฟ้าตอนนี้กูเข้าใจเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม่ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้เธอคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่จะจำแง้มมองท้องฟ้า เมื่อตอนไม่เด็กเคยถามกับแม่ว่าทำไมชื่อผมถึงต้องแปลว่าท้องฟ้าแม่บอกไม่หวังเาไว้คนที่มันดิช่าก็ได้รู้สึกถึงเราเสมอในทุกๆความที่มันได้มองมาเต็มสองตาคุณเลยลึกเอาไว้ในใจตลอดว่าคุณยังมองมันอยู่ข้างบนและทนไม่ไหวมันก็แค่แงนงมองจะหลบยังไงก็หนีไม่พ้นจากฟ้าฝนและทุกๆฝนที่มึงได้บ่นไปกับพระจันทร์พระขอแหวนทองมึงอาจจะทำแค่เพียงที่เอาไว้ในคลับแต่เพียงกูทำเพื่อขายโฟนและขายวิธีคิดและมันไว้กว่าที่คิดทีชิดซ้ายไปสักนิดพวกมันคล้ายๆจะมีพิษเป็นอันตรายตต่อชีวิิสักนนนนนิิิดดอออออจจจฉาาาท่มมมงงงงัฟ้้ลลลแะะะหรวไวแต่ตต้้อออองงงมมาาาทรยยยืืืนนนนนดดวข่่่ีิเเล็กๆจคสสัชื่อ ฉันแปลว่าไรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนทองฟ้าใครที่จะช่างแง้มองบนทองฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม้ฉันตอบมาทันได้ว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนทองฟ้าใครที่จะช่างแง้มองบนท้องฟ้า ทำแต่เพลงที่เอาไว้หลอกแต่พวกเด็กๆเพราะแม่งเด็กคนไหนก็ตามมันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องมีวันโตและความจริงคือความจริงที่มึงไม่มีวันโฟล์ทคนที่กูเตือนไว้มันมีสำคัญที่เครื่องประดับหรือรถที่ขับหรือว่ามึงเพื่อนไปจะเดินเดินเคลื่อนไประวังสะเทือนใจแต่ขอไว้อย่างได้โปรดอย่าเอามือสกปรกและความก็จะจผิดผิดของมึงและเพื่อนออกมาเพื่อนไหมนี่คือชิปครอบแบบดั้งเดิมไม่ต้องไปร้อยใครที่ไหนก็คอยมาจูงเดินบางครั้งเมืเพลงกูทำมันคลั่งจนวต้องฟังเพิ่มแต่ขอช่วยกันแหน่อยอย่าคาดหวังอะไรอะไรให้มันสูงเกินถึงแม้ ันแปลว่าไรแม้ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉ <having Luc> <cells> ันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่จะช้ำแง้มมองบนท้องฟ้าเมื่อตอนเล็กๆฉันเคยสงสัยว่าชื่อฉันแปลว่าอะไรแม้ฉันตอบมาทันใดว่าชื่อฉันแปลว่าท้องฟ้าเพื่อให้ทุกคนในแง้มมองบนท้องฟ้าใครที่จะช้ำแง้มมองบนท้องฟ้า Shut the fuck up and don't be jealous, jealous I knew I jealous. ever wanna be famous